โอ้โหมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหถ้าเอา10 ล้านมากอง คุณหมอสุนิลก็ไม่กินอันนี้ อันอื่นผมกินหมดแต่ถ้ามาอย่างนี้นี่ ผมตายทันทีเลย
มันลองดูนะก้าวข้ามนะครั้งแรกนะครับ
อีนี่พี่ซอยกระเบม
ผู้ชมอาจจะไม่เข้าผมจะแปลให้ฟังว่า
หมอนี่ตาม
เป็นไงเป็นไง
ดีกว่าเลียกำแพงหน่อยอ่ะ
ดีกว่าเลียกำแพง
กูนั่งทำฟันดีๆนะ กูเสือกมา หาเรื่องทำไมอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นไวน์ที่ผมไปอิตาลีแล้วผมได้มาเมื่อประมาณ8 ปีแล้วแหละ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ แม่งนี่มันยาดองนี่หว่า อ้าว
โอ้ยอ้าว
แล้วเราจะไปยังไง
โอ้โหเดี๋ยว สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สแตกแดกตับมาแล้วครับวันนี้ บอกเลยครับก่อนที่จะลุย กับแขกพิเศษคนนี้ต้องขอบคุณพี่แมนด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่แมนการินที่ให้ผมพี่แมนอะไร
ไม่ทุย <laughs> จะมากิน
ที่เป็นคนบอกว่าเคยมากินร้านอาหารที่สะแตกแดกตับ
จ้า
ครับ
มาทานแล้วก็ชอบในรสชาติในติดใจ
สุดยอด
ก็เลยชวนหมอสุนิลมา
แกก็อยากชิม
อยากชิมด้วย
อยากชิมด้วย
ก็เลยครับถ้าหมอสุนิลมาเนี่ยเราต้องไม่เหมือนคนอื่นเราต้องมาเตรียมแผนกันก่อนผมว่า
ใช่
เอาไง
อันดับแรกนี่ก็รู้อยู่ว่าหมอสุนิลก็ถือว่าเป็นไฮโซอยู่นะ
ไฮโซ
ไฮโซ
เป็นคุณ
หรูหรา
มากไฮ
หมอรวย
ไฮโซหรูหรา
โซมากไฮโซมาก
กินวงกินไวน์
สุด
ผมก็เลยจะเตรียมเป็นวงดนตรีเล่นให้แกมาที่นี่แหละแต่ที่สำคัญนักดนตรีก็ต้องใส่สูทให้สมกับฐานะแกหน่อย
ๆอ่า
แต่คุณยายก็พี่อยากให้แบบว่า
เดี๋ยวเสิร์ฟ
เป็นแบบ เตรียมไวน์สูตรพิเศษ ขวดละ 5-6 แสนมีไหม
วายสูตรพิเศษ
มีจ้ะ
สูตรแรกก็ให้เป็นแบบเสี่ยงชุนไปเลย
<laughs>
ใส่เสี่ยงชุนเข้าไปแต่ว่าให้ปิดไว้นะ
จ้ะ ปิดไว้ปิดไว้
สองก็เป็นแบบว่าพี่ว่า
ขาวเลยไหม
ขาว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 
ขาวจั๊วขาวจั๊ว
ขาวเลย ขาวจั๊วเลย
และที่สำคัญเนี่ยอยากจะ <coughs> จิบไวน์ล่องเรือสำราญ ก็เอาไวน์สูตรนี้แหละ เดี๋ยวจากนี้ให้ไปซื้อเลยวิ่งไปซื้อเลยนะแล้วเอามากรอกเลยว่า
ทำ กรอกๆเลยแล้ว
บอกใส่แช่เย็นๆไว้ให้ต้อนรับแกเลยใส่แก้วไวน์นะเอาซอยจุมาวางซึ่งแกเป็นคนไม่ทานเนื้อใช่ไหม
ไม่ทานเนื้อเพราะเขาเป็น
แต่อยากเพราะเขาเป็น
ฮินดู
ฮินดูก็อยากให้แกอธิบายให้คนทางบ้านรู้ว่าทำไมฮินดูไม่กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงไม่กิน ถูกต้อง
มาดูแล้วก็หลังจากนั้นก็ตามแผนเอาอาหารมากินกันแล้วก็ลงเรือ
ไปเลย
นะตามนี้นะใส่สูตรด้วยนะ
โย โย
ยายเขาเหมือนกันนะ
โยโย
อย่าพลาดนะ
โยโย
แต่ว่าเดี๋ยวเอานี้เอาของมาให้นะ
เอาของมาให้ด้วย
ใช่ เอาของมาให้เนื่องในโอกาสมันเป็นวันตรุษจีนหลังตรุษจีน
เนื่องในโอกาส
จ้ะ
ไม่ตรุษจีนเนี่ยพี่เป็นคนจีน
ครับ
เขาก็ต้องเอาของมาให้กัน
อ๋อ
ครับ
เอามาฝากที่นี่อันนี้เดี๋ยวอันนี้ต่ออันนี้คืออันนี้มาให้อีทโดยตรงเลย นี่อ่ะ เสื้อรายการ
<laughs> อ้าวแขกตามดอย แหมโปรโมทหน้าดูเลยช่วงนี้ฮะ
ไม่ได้โปรโมทเสื้อไว้แจก
<laughs>
สุดท้ายอันนี้นี่คือ ถุงพลาสติก ที่เอาไว้ใช้ที่ร้าน
ครับ
ทนเหนียวนุ่มคุ้มจริงๆเดี๋ยวลองดึงมาสักอันก่อนนั่นนี่ไว้
ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยพี่แมนขอบคุณมากๆเลยครับโอเค
ขอบคุณครับขอให้เจริญรุ่งเรือง
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับพี่แมนครับนี
สาธุ
่
จัดให้แล้ว
ไว้วาย
ไวไวอันนี้ขวด
มึงอย่าจำผิดนะ
ไวไวเป็นสีนี่นะสีฟ้า ชุนอันนี้เป็นชุน สีชมพูนะพี่
นี่ปอยไตเนงคิโกเจมันยังสิงยังกวยอันโตสกาลา
ร้องเหี้ยอะไรของมัน
โย อินนามิสิงเงมันเนนมอนิฟาสเกลอิลโลเนสิงเงลามุนเนโนอู ฮงคิฮงคิฮงคิกงอินคุงคิคิละกงโป 还没跟梦快没，有空有空么公斤公斤公兵很熟。
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังอันบลาฮะ
นะ
ฟังออกบลาฮะฟังออกบลาฮะ
ฟังมาละอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าบอ
ขอต้อนรับ
สวัสดีอีท
ขอต้อนรับนะครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่
สแต็กแดกตับขอต้อนรับเลยขออนุญาตครับ
พามา ติดตรงไหนเอา เมื่อกี้เพลงอะไรอ่ะ
เสียงมันจะเข้าไหมครับ
เข้าดี
เข้าดิ
เข้านะ
เข้าไม่ต้องห่วง
ปกติเข้าบ่อยไหม
เข้าทั้งเข้าทั้งออก
เข้าครั้งอันนี้ไหว วันนี้ต้อนรับสู่บรรยากาศคือพวกเราสะแตกแดกตับรู้ว่าคุณหมอจะมาก็เตรียมส่งเตรียมสูตรมาอย่างดีนะครับ
สลัดแดกตับ ครับ
เอาไว้ต้อนรับคุณหมอนะครับขอบคุณพี่แมนด้วยที่เชิญคุณหมอมาทานนะครับอาหารอีสานบ้านเรา
คุณหมอก็อยากทานอยู่แล้ว
ครับอันดับแรกเลยขอเป็นเมนูที่ทางร้านจัดเตรียมเป็นออเดิร์ฟให้คุณหมอก่อน
ครับ
อาราธามัสอาราธามัส
โอ้ อันนี้เป็นอาหารรับรอง
อา ราธามัสเอาลาบเทามา
ลาบเทานี่มันเป็นไอ้นี่หมอมันคือสาหร่าย
อาช้อนสมาอาช้อนสมา อาช้อนสมาเอาช้อนส้อมมา โอ้เดี๋ยวให้คุณหมอดูนี่คือเป็นสาหร่ายน้ำจืดที่เราได้มาจากแม่น้ำอเมซอนสาหร่าย
อเมซอนก็มา
ซึ่งเราทำความสะอาดอย่างดีแล้วก็ เขาต่อปัจจุบันเนี่ยเขามีการทำฟาร์มด้วยคุณหมอและเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างดีแล้วก็เป็นพืชเพื่อสุขภาพของชาวอีสานเราเอามาลาบหรือบางคนก็เอาไปทำเป็นสาหร่ายเป็นแผ่นก็ได้แล้วสมัยนี้เครื่องลาบเราก็มีมะเขือ
ว้าว
เป็นอันนี้เป็นมะเขือแบบมะเขือคืน
ขอผ่านได้ไหมรายการเนี้ย
ไม่ได้ครับมาแล้วครับอันนี้ขอดนตรีเบาๆเป็นดนตรีฝรั่งเศสนะครับ คุณแมนเคยกินแล้วอร่อยไหมครับ
เคยกินที่หลวงพระบางแต่ว่าอันนั้นเขาเอาไปทอด
หลวงพระบาง ครับอีกแบบหนึ่งคุณแมนก่อนเลยครับ
คำใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเลยครับ โอ้
คุณพาผมมากินอาหารอีสานเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วคุณมั่นใจยังไงว่าผมจะกินได้
คุณต้องกินได้คุณเป็นคนได้ใจประชาชนคุณเป็นคนแบบบ้านๆเหมือนผม
เฮ้ย หมอไม่อร่อย
คุณเป็นคนบ้านๆ
อร่อยหมออร่อย
คุณรู้ไหมว่า ในวงการผมกับเพื่อนๆผมเนี่ยนะ
ฮะ
ภรรยาผมเนี่ยนะเขาจะรู้ว่า ถ้าเอา10 ล้านมากอง คุณหมอสุนิลก็ไม่กินอันนี้
ทำไมฮะ
ผมเป็นโรคผวาคือตอนผมเด็กๆเนี่ยนะผมถูกบังคับให้กินอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วผมก็จะถูกตี
ครับจริงเหรอ
ที่โรงเรียนหอพัก
กินเทานี่นะ
อะไรก็ช่างเขียวๆอย่างเงี้ย
คุณไม่กินอะไรที่มันสีเขียวไม่กิน
ผมจะกิน ผมกินไม่ได้
เฮ้ย
ที่ให้ผม10 ล้านผมก็ไม่กิน
พอเหรอ10 ล้านนี่พอเหรอ
จริง จริง
ผมจะมีพอให้หมอเหรอ10 ล้าน
อันนี้ไม่ใช่
คุณหมอเชื่อไหมผมต้องใช้เวลาสั่งเป็น15 วันกว่าจะได้สิ่งนี้มาเพื่อคุณหมอเลยนะ
อันอื่นผมกินหมดแต่ถ้ามาอย่างนี้นี่
เอาข้าวเหนียวมาหน่อยดิ
ผมตายทันทีเลย
มันเป็นยังไงคุณหมอ
มันกินไม่ได้
มันลองดูนะก้าวข้ามนะ ครั้งแรกนะครับ
If you are seeing this, you will laugh that I'm eating this. I always bet with everybody 10 million
ผู้ช
that I will never eat. And today I'm eating because of him.
มอาจจะไม่เข้าผมจะแปลให้ฟังว่าสิ่งที่เขากินมาแต่เด็กใส่บะเขือคืนเนี่ยเขาชอบมากแต่วันนี้เขากินไม่ได้เพราะว่าเขามีอายุแล้วใช่ไหมที่พูดเมื่อกี้
ไอ้หมออันนี้ตาม
เป็นไงเป็นไง
อันนี้ตาม
ก็ดีดีดี ดีกว่าเลียกำแพงหน่อยอ่ะ
ดีกว่าเลียกำแพง
ผมว่ามันอร่อยเลย
มันเป็นอาหารพื้นบ้านแล้วก็อันนี้หากินยาก
ไม่แต่ว่าบางคนอาจจะ
อันนี้
หากินยาก
หากินยากมาก
หากันยาก
หากินยาก
เพราะมันไม่ได้ขึ้นง่าย
ไม่ง่าย
โอเค
โอเค
เมนูแรก
เมนูแรก
เมนูต่อไป
ร้านนี้กระโดดเล่นบนโต๊ะได้ไหม
เอามาทีละอย่างคุณจะกระโดดบนโต๊ะร้านผม
<laughs>
<laughs> อ้าวต้องเคลียร์กันหน่อยละวันนี้เรื่องนี้ อันนี้ Egg and Red
อย่างนี้โอเค
เอออันนี้
อย่างนี้ไม่มีปัญหา
ช้อนกลาง อันนี้โอเคอันนี้ next next
คุณจะเอากบคุณจะเอางูคุณจะเอาอะไรมาผมซัดหมดและอันนี้ผักนี่ผมกินไม่ได้
แต่อันนี้ไม่ได้อ่ะ
อ๋อคุณหมอสุนิลไม่ชอบกินผัก
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบกินผักนะเฉพาะถ้ามันหน้าตาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนเด็กๆเคยกินมา
โดนบังคับให้กินที่โรงเรียน
อ๋อ
ตอนเด็กๆเนี่ยคุณหมออยู่จังหวัดเชียงรายอยู่อำเภอ
แล้วไปเรียนหอพักที่อินเดียไง
อ๋อที่
แล้วอาหารมันแย่มาก
อินเดียก็จะมีแบบว่าเป็นโรงเรียนหอในเป็นโรงเรียนประจำก็มีใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อ ที่อินเดียมีไข่มดแดงไหม
ไม่มีอันนี้ไข่มดแดง
ครับ
ใช่หมดเลย
ants
and egg
ants egg
Egg and egg
ants egg
yes
โอ้โหไม่เคยเกิดมาไม่เคยกิน
พูด เดี๋ยวพูดใหม่ดิ and egg ดิ
ant egg
no no สำเนียงไม่ได้ and egg
ant egg
no and
ant
and egg
เอามึงพูดเป็นภาษาไทยดิไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ก็แค่นั้นนะจบ
หรือว่าที่ร้านมีอยู่แล้ว
เป็นเมนูที่ร้านมันตามฤดูกาลครับที่ร้านยังไม่มีแต่ผมสั่งมาเพื่อ
อ๋อตามฤดูกาล
แล้วผมถามหน่อยเถอะมดเหี้ยอะไรทำไมไข่มันใหญ่อย่างนี้
นี่เป็นคำถามที่ปัญหาโลกแตกมาตั้งนาน มดมันจะตัวใหญ่ขนาดไหนไข่มันเท่านี้ ทำไมไข่มันใหญ่กว่าตัวมันใช่ไหมครับ
นะ
อร่อย
อย่างพี่คิดดูสิตัวพี่เองอ่ะ ถ้าไข่พี่ใหญ่กว่าตัวพี่
ไข่ผมใหญ่นะ
แต่ใหญ่กว่าตัวพี่ว่า
มานี่นะ
ก็มันก็ได้แค่นี้
อันนั้นเรียกว่าอันทะอันนั้นเรียกว่าอันทะ
มันไม่ใช่ใหญ่กว่าทั้งตัว
ใครรู้นะครับ พิมพ์มาบอกหน่อยว่าทำไมไข่มดแดง มันใหญ่กว่าตัวมดแดง
เออนั่นดิ
อันคุณหมอชิมยัง
ชิมแล้วอร่อยผ่านครับมาแล้วมาแล้ว ชิบหายแล้วมึงเอ้ยโอ้โหโอ้โห
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ถามกันวุ่นเลยคันนี้อันนี้ ดักแด้ จิ้งหรีดแล้วก็เขียดดักแด้นี่ภาษาอังกฤษว่า ดักแด้
ดักแด้
ดักแด้ แจ็คแจ็ค
Cricket Cricket
इधर आना पास में
จริงเหรอ
Cricket
อันนี้คือผู้ติดตามเขา นะครับมาดูผู้ชมขนาดผู้ติดตามคุณหมอนะใส่สูตร
बंद कर दो आप।
What do you name ฮะ
แจ็ค แจ็คแจ็ค
แจ็คอ๋อไม่ใช่แดก
โอเคโซทุกคนนะครับคุณหมอสุนิลนะครับวันนี้อยู่กับพี่อะไรนะ Eed Ponglang
อีโปงลางอี มาช่องกูเขายังไม่จำชื่อไม่ได้เพราะเขาไม่รู้จักดาราจริงๆ
พี่อีทมาท้าคุณหมอสุนิลให้กินอันนี้อะไรหนอน
ดักแด้
ดักแด้
แด้
ดักแด้ที่เอามันมาถักเป็นผ้าฝ้าย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ใช่ รถด่วนดักแด้
ยัมมี่
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ยัมมี่
จิ้งหรีด
แต่อันเนี้ยผมผ่านได้ไหม
อันนี้เขาเรียกดิ่งพสุธาครับดิ่งพสุธาคือ
เดี๋ยวตอนนี้คืออะไร
เขียดเวลามันจะโดดเหมือนดิ่งพสุธา
บันจี้จัม
ว่าผมเรียก
เขียดบันจี้จัม
นี่คุณหมอเจ๋งว่ะ
เยี่ยมมากเลย
อันนี้ชนะเลิศครับ เย้
กรอบกรอบ
โอเคกบอร่อยมาก
กรอบแล้ว
โอ้โหมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอามา
อยากให้อธิบายว่า คุณหมอเป็นฮินดูใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วทำไมคนฮินดูไม่ทานเนื้อคือเผื่อแฟนๆรายการอยากทราบ
คือเพราะเรานับถือ วัวเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่
ครับ
แล้วเรานับถือเขาว่าเป็นเราบูชา ของอะไรที่เราบูชาเนี่ยเราจะไม่ทาน
แล้วก็เป็นพาหนะของเทพ
มันเป็นพาหนะของมันพาหนะของเทพ
อ๋อเป็นพาหนะของเทพซึ่งเราบูชาซึ่งเราจะเห็นทั่วไปในอินเดียจะมีวัวเดินตามในเมืองก็คือเหมือนอยู่กับเพื่อนเราได้หมดเลย
ใช่
อยู่ได้หมดเลยแล้วรถคนเราก็ขับรถเราก็ต้องรอให้วัวผ่านก่อน แล้วเราก็ถึงจะขับรถ
อ๋อ
เราให้เกียรติ
ตามไปเราให้เกียรติ
แล้วหมูครับหมูทานได้
หมูทานได้ครับแต่คนอินเดียไม่ชอบทานหมูเพราะว่าเขาถือว่ามันไม่สะอาด คือที่อินเดียเนี่ยมันไม่มีฟาร์มหมูเหมือนบ้านเรา
อ๋อ ครับ
ถ้าอย่างบ้านเราเนี่ยหมูมันสะอาดแต่หมูที่อินเดียเนี่ยจะไม่สะอาดเขาจะทานเป็นเนื้อแพะ
ครับ
กับเนื้อไก่ซะส่วนใหญ่ เอากินให้ดูหน่อยสิ
อ่า อ่า เนี่ย
น้ำจิ้มพี่กินได้
น้ำจิ้มพี่ชิมได้
น้ำจิ้มชิมได้
ชิมอย่างนี้ครับหมอครับ
น้ำจิ้มชิมได้
อันนี้ซอยจุถึงเป็นเมนูเด็ดของร้านเลย
น้ำจิ้มเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดมาก
ซอยจุแล้วมันมีซอยยิกยิกป่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับ
นี่
นี่เลยพี่
กินให้ดู เห็นไหม มาละตามอีกเหรอมันขมอยู่แล้วนะ อร่อย
ไม่ใช่ว่าผมดัดจริตนะ
คือผมไม่เคยกินไง
ผมไม่เคยกินแต่คราวนี้ถ้าผมกินแล้วผมชอบ ผมก็กิน
ผมก็จะกินตลอดละ
มีอีกไหม
คราวนี้กบกับเขียดมันต่างกันยังไง
กบจะตัวใหญ่ เขียดก็จะไม่ ลายไม่เหมือนกันแล้วก็ขนาดไม่เหมือนกันกบมันจะร้องโอบเขียดมันจะร้องเอียดเอียดทั้งกบทั้งเขียดมันร้องเอียดอบเอียดอบเอียดอบ
เอียดอบเอียดอบเอียดอบ
อันนี้เรื่อง
คุณยายชื่ออะไรครับสวัสดีครับคุณยาย
ยายชื่อยายโจ้จ้ะ
ยายโจ้
ไม่ใช่โจ้จ้ะ
โจ้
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 โย่
โจ้
โจ้
โจ้ ยายโจ้ยาย
โจ้นี่
โจ้ยายโจ้
โจ้คุณพ่ออยู่ที่ไหน
มาเก๊า
แล้วคุณแม่ล่ะ
คุณแม่อยู่เชียงใหม่
ฮะทำไมอยู่เชียงใหม่
ก็เปิดมหาลัยอยู่
มาอะไรอะไร
มหาลัยแม่โจ้ โจ้
ดนตรีขึ้นตื่นตีเอาแบบสไตล์ที่คุณหมอคงไม่เคยฟ้อนใส่หมอลำอะไรอะไรแน่ๆเลย ดนตรีขึ้นมา เอ้า แดนอีสานกำลังเดือดร้อน
ร้อน
เอ้า
มันเป็นเรื่องของเจ้านายมัน
มันเป็นย้อน <laughs>
ต่อที่ต่อ
เนี่ยไม่ใจรักสิมามือนี้ มามือนี้ขึ้นหมอสุนิน เพิ่นมากินครัวไข่มดแดง
โยโยโย
โย่
ผิดคีย์หมดเลยเหรอ
สุดยอด หมอสุนิล จริงหรือครับเวลาที่บ้านเนี่ยชอบถือซื้อไวน์เป็นขวดแพงๆไปเยอะเลย
ก็มีทุกอย่างครับส่วนใหญ่ก็เพื่อนให้มาครับ
เพื่อนให้มา
ครับก็มีไวน์มีเรืออะไรเงี้ยอยากจะไปนั่งวันนี้หานั่งได้ไหม
อยากนั่งเรือ
นั่งเรือ
จิบไวน์เย็นๆได้ไหมยาย
เย็นจิบไวน์เย็น
จัดไปจัดไป
ฮะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
ได้นะ
เดี๋ยวยายเตรียมงานให้
ไปเตรียมงานอย่าให้พร่องนะ
ๆยายเตรียมไว้หน่อยนะยายนะ
เตรียมไว้แล้ว
เรือยอชต์โอ้โหแม่
เจ็ดเขาเรียกเจ็ดเรือยอชต์
เจออะไรคุณหมอนั่งข้างนี้ผมนั่งข้างโน้น
ผมนั่งข้างไหน
ข้างนี้ซ้าย
ประกันกูยังไม่ได้ต่อแล้วเว้ยปีนี้
โอ้ย
กูน้อยกว่านี้กูนั่งทำฟันดีๆนะ กูเสือกมาหาเรื่องทำไมอยู่ตรงนี้
พี่แมนไปไม่ได้นะมันเต็มพี่แมนรออยู่นี่
ไม่เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวมึงวางของก่อนวางของ โทษ
บรรยากาศตอนนี้นะครับท่านเรากำลังไปเวนิสกันนะครับเราเหมือนเราอยู่ที่นครเวนิสเฮ้ยเหมือนที่เวนิสเลยบรรยากาศเอาขนลุกเลยพูดถึงเวนิสเคยไปเวนิสป่ะ
ฮะ เคยไปเวนิส
ห้องป่ะ
อยู่สิงคโปร์ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นมันเทนนิส
ผมถามเถอะ
ถามเหอะ
คุณหมอเนี่ยเรื่องเซ็กเป็นยังไงตอนนี้กำลังดีไหม
ของผมเหรอครับ ถ้าถามผมนะผมว่าในประเทศไทยไม่มีใครสู้ผมได้
โอ้โห
ผมได้
อันนี้มีหลายคนถามแฟนคลับผมต้องขอโทษแฟนคลับที่เดี๋ยวจะหาว่าทะลึ่งลามกจริงๆแล้วนี่ ผมเห็นในหลายๆคลิปคุณหมอจะชอบพูดถึงเรื่องตัวเองแข็งแรงก็เรื่องเซ็กเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตมากๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน superdoc โยนะครับ
แฟนคลับสไตล์ตับอาจจะหลายคนอาจจะไม่มีหลายคนอาจจะไม่เคยคุณหมอสุนิลเนี่ยเป็นคุณหมอที่โด่งดังมากในโลก โซเชียลในโลก TikTok นะคุณหมอนะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เป็นคนที่มี character แล้วก็มีความร่ำรวย
ไม่รวย
รวยแหละ
ไม่รวย
ก็ถือว่าเป็นคุณหมอที่โด่งดังมาจากเรื่องของ คลินิกหมอฟันแล้วก็ที่สำคัญเป็นเด็กบ้านๆจากเชียงรายมาต่อสู้ชีวิตจนมีทุกวันนี้ได้ก็ไปดูประวัติคุณหมอแล้วกันก็ที่เชิญมาวันนี้อยากให้หลายๆคนได้เห็นถึงแรงบันดาลใจว่า วันกว่าจะคุณหมอจะได้มีวันนี้เจอเรื่องราวต่างๆมากมายเป็นเด็กบ้านๆชาวเชียงรายต่อสู้มาก็คือมาจากครอบครัวที่ไม่ได้ยากจนหรอกก็ร่ำรวยอยู่นะคุณหมอนะ
ก็เคยรวยแล้วก็เคยจน
ครับ
แล้วก็เคยเห็นความลำบากเคยอยู่ห้องแถวเช่าเดือนละ 2,000
ครับ
ก็อยู่มาแล้ว ก็เห็นหมดฮะเห็นแบบว่า ชักหน้าไม่ถึงหลังของคุณแม่ก็ เห็นคุณแม่ร้องไห้ตลอด3 ปีเต็มๆหลังจากที่คุณพ่อเสียก็จำได้นะครับก็จำได้หมดก็
ครับ
ไม่เป็นไรผมว่าชีวิตผมว่าความสุขคนชอบคิดว่ามีเงินแล้วมีความสุข มันไม่ใช่
อืม
วันนี้ผมมานี่ถ้าผมอยู่กับคนไข้ผมได้ตังค์เยอะแยะถูกต้องไหมแต่ผมมาอยู่กับคุณภรรยาผมบอกไปเถอะอยู่ไปอยู่มีความสุขอยู่ไปเขาเรียกคุณไปออกรายการคุณก็มีคน
ใช่ใช่ครับ โอ้
คุณเจอ holiday คุณแล้ว
ครับ
คุณเจอ passion คุณแล้ว คุณเจอ hobby คุณแล้วว่าคุณอยากจะเป็นดาราเนี่ยนะ
อืม อืม
คุณได้เป็นดาราสมใจละ แล้วก็ความดังของคุณเนี่ยมันจะฉุดไม่อยู่ ผมมีหมอดูคนหนึ่งเคยดูผมไว้ แกคนนี้อยู่คนนี้อยู่คนนี้อยู่ที่เชียงรายโอ้โหแม่นมากเป๊ะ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 เลย
คุณหมอครับผมอยากรู้ว่า ทำฟันเฉยๆนี่ทำไมต้องรวยขนาดนี้ครับคุณหมอ
มันไม่ใช่ทำผมไม่ได้บอกว่าผมมีหนี้สินเยอะแยะนะทุกวันนี้ผมก็แทบจะจ่ายธนาคารแทบจะไม่ได้นะ เพราะว่าคนไข้ผมยังไม่มีคนไข้ผมยังไม่กลับมาแต่ผมเป็นคนกล้าใช้ชีวิต
อืม อ่า
เราถ้าเรา manage เงินที่เรามีเนี่ยเป็นเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเราใช้ชีวิตเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าว้าวคนนี้คือผมเป็นคนที่แบบว่า
อืม
สามารถ present ตัวเองให้หรูหราได้
ครับ
แต่ข้างในผมไม่ได้มีเงินอะไรสักอย่าง
หลายพันไหมครับบอกได้ไหมคุณหมอสุนิล
ไม่มีไม่ถึง โอ้สาธุสาธุสาธุ
2,000 2,000
ไม่มีหลักร้อย
1,500 หลักร้อย
หลักร้อย
ทำไมทำฟันยังไงถึงได้มีถึงหลักร้อยได้ผมต้อง
มันก็ทำได้พี่คนเราถ้าเราทำ
วันหนึ่งต้องทำกี่คนขนาดมันคนละเท่าไหร่ถึงเฉลี่ย
โอเค นี่มันเพิ่งแค่3 ปีผ่านไป
อืม
ผมเพิ่งหยุดงานวันอาทิตย์
อ
ผมอายุ 50แล้วนะแสดงว่าผมทำงาน7
ืม
วัน จนถึงอายุ47
ต้องทำงานหนักขนาดไหนถึงจะมีเงินขนาดนี้ครับ
มันไม่ใช่ว่าทำงานหนักขนาดไหนหนึ่งความขยัน
เพราะว่าหมอทำให้เพราะว่าหมอทำกับคนต่างชาติหรือเปล่าถึงได้รวยครับ
ความ ไม่ใช่ครับ
ครับ
คุณจะทำอะไรก็ช่างเนี่ยผมจะบอกให้มันว่ามันอยู่ที่ความพอใจ
อืม
คุณทำเนี่ยคุณทำให้เขาดีวันนี้พี่ทำกับข้าว
ครับ
พี่ขายกับข้าวกับข้าวทุกจานของพี่ต้องเป๊ะต้องอร่อย
ครับ
ถ้าพี่จำชื่อลูกค้าได้
อ๋อ
ถ้าพี่ดูแลเขาได้โอเคจานนี้พี่แถมให้เขานะ พี่คิดว่าพี่ไม่ชนะใจเขาลูกค้าผมมาทำฟันบอกว่าขอแปรงสีฟันหน่อย
อืม
ถ้าเป็นร้านอื่นๆขาย80 บาท100 บาทผมบอกให้ไปเลยยาสีฟันก็ให้ไปเลย
อืมให้เขาประทับใจ
คุณต้องสร้างให้ลูกค้าคุณประทับใจคุณลองดูวันไหนประเทศเปิดนะผมไม่มีเวลามา YouTube กับคุณแล้ว
โอ้เพราะว่าต่างชาติต้องเข้ามาเยอะ
เขามาเยอะ
ลินเพื่อเป็นคนลินไวน์ วันนี้ผมเตรียมมาพิเศษ
อ๋อโอเคเลย
ล่องเรือล่องเรืออันนี้เป็นไวน์ที่
ครับ
ผมไปอิตาลีแล้วผมได้มาเมื่อประมาณ8
อ๋อ
ปีแล้วแหละ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
เอาขวดมา เป็นไวน์อิตาลีแล้วก็โพชูดองนะครับจิบจิบ
เหมือนยาดอง
มันจะเหมือนยาดองไงมันไม้เกา
แม่งนี่มันยาดองนี่วะ อี
เอาอันใหม่เอาอันใหม่โจ้เอาไวน์สิงคโปร์มานี่
เอาสิงคโปร์มาอีก
โอ้
สลับตับแตกนะครับร้านอาหารที่กูเข้าใจแล้วทำไมชื่อมันสลับตับแตกใครมาไม่ตับวายก็ไตวายนะฮะร้านนี้นะครับ
คุณหมอสมัยเรียนเนี่ย เคยชอบผู้หญิงหลายๆคนพร้อมกันไหม
โอ้ยมีเป็นร้อย
จริงเหรอ
มีเป็นร้อย
อุ้ยอันนี้ไม่เชื่อ
หัวเตียงนี่มีโคมไฟ และมีพลาสติกหุ้ม
ครับ
แล้วก็เอา marker เขียนชื่อสาวกับเบอร์โทร แล้วเราก็หมุน คืนนี้เราจะไปกับใคร
เฮ้ย
จริงๆที่เมืองไทย
ที่เมืองไทยนี่เหรอครับ
ซ่ามากเมื่อก่อนเป็น bad boy มากเลิกหมดแล้ว
เมื่อก่อนหล่อไหมหล่อมากกว่านี้ไหม
หล่อเมื่อก่อนโอ้โหก็
หล่อเท่าผมไหม
อย่างพี่ที่ผมไม่คบถ้าเกิดเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนี่คือไม่คบคนละ
ทำไม
มันไม่ใช่ได้หล่อสเปคเราคบอย่างเงี้ยอย่างตากล้องเนี่ยยังถือว่าคบได้ตากล้องนี่ยังหล่อ
คุณหมอสุนิลเคยนอกใจภรรยาไหมครับ
ตอนแต่งงานใหม่ๆอาจจะมีแต่ตอนนี้ นี่จะครบรอบแต่งงานวันที่23 ปี
ครับ
เอาเป็นว่า20 ปีแล้วไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
20 ปีแล้วไม่เคยเลย
โอ้โหแสดงว่าเป็นคนที่รักภรรยามากๆก็เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้เลย บรรยากาศหมอเชิญครับ
เอาถ้ากูลงฝั่งนู้นแล้วกูจะไปฝั่งนู้นยังไง
เดี๋ยวยืนคุยกัน
อ้าว
โอ้ยอ้าว อ้าวมึงก็ถีบกูมาทำไมเนี่ย ยาย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ยาย มึงถีบมาทำไมเนี่ย
แล้วเราจะไปยังไง ยาย ยังไงต่อ เอา เฮ้ย
โอเค ครับครับ
มึงได้คลิปแล้วมึงไม่คุยกับกูเลย แล้วกูจะไปยังไง พีท กูต้องกลับไปออฟฟิศ
เอาเรือไปรับเรือไปรับ ล่องเรือมาหารัก สักคน หยอกหยอกคุณหมอเล่นนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะผมเอา ขอโทษที
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอคลิปตอนตกเมื่อกี้เอาใส่ได้นะ
ใช่ไหม
ใส่ได้ สวยเลยอะเมื่อกี้ได้เก็บคลิปตอนตกป่ะ
เอาล่ะครับผู้ชมครับขอโทษคุณหมอมากๆเลยนะครับอุตส่าห์มา ลงเรือกับสะแตกแดกตับถือว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆนะครับให้เกียรติกับสะแตกแดกตับระวังมือนะครับ โอ้โหน่ารักมากๆวันนี้ ขอบคุณแล้วก็ขอโทษคุณหมอด้วย
No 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 ไม่เป็นไร
รสชาติสุดท้ายคุณหมอแข็งแรงมากถือว่าเป็นนักมวยเล่นกีฬาอยู่ขอบคุณที่ให้เกียรติกับสะแตกแดกตับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ล่วงเกินต้องขอประทานอภัยนะครับ ฝาก superdoc ด้วยนะครับแล้วก็ช่องคุณหมอสุนิลด้วยนะครับผู้ชมครับ
เย้